อย่า กราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเหยื่อ เดอะโกส วี แปด นะครับกบยางนกแก้วนะครับผมของน้าติ่ง Fishing นะครับผม นี่รูปร่างก็จะเป็นทรงหัวนกแก้วนะครับผม ที่เหมือนมากนะ เหมือนจริงมากเลยนะครับผม นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ใครที่อยากจับจองนะครับก็ ลองดูรีวิวผมไปคร่าวๆได้เลยนะครับ ตัวเบ็ดก็จะเป็นไทเทเนียมนะครับ พวกใบสปรินต์นะก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกันนะครับ คือแบบวัสดุดีมากนะครับ เข้ากับธีมนกแก้วมากเลยนะครับ นี่ผมสั่งมาสองสีนะ มีสีส้มแล้วก็สีเขียวนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ผมก็เอาไปลองตกปลานะครับ ท้ายคลิปนะครับ มีคลิปตกปลา แล้วก็ในแพ็กเกจก็จะมีลุ้นรางวัลด้วยนะครับ นี่ ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้รางวัลนะครับ น่าจะอยู่ที่ดวงของแต่ละคนแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวท้ายคลิปเราไปตกปลากันนะครับ และที่สำคัญนะครับ เขาแถมสติกเกอร์มาให้เราด้วยนะครับผม นี่ สามารถเอาไปติดพวกกล่องใส่เหยื่อได้เลย อย่า กบยางนกแก้วนะครับ ของน้าติ่ง Fishing นะครับผม โอ้ไซส์น่าจะดัน